สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่ครับผม วันนี้เราจะไป ต่อภาษีรถนะครับ ต่อภาษีมอเตอร์ไซค์ เราจะไปต่อภาษีมอเตอร์ไซค์ครับผม อยู่ที่ขนส่งนะครับ ขนส่งจังหวัดมุกดาหารครับผม ตอนนี้เรามา ถึง ถนน เลี่ยงเมืองครับ เส้นนอก ถนนเลี่ยงเมืองเส้นนอกเส้นไปวิทยาลัย การอาชีพมุกดาหารนะครับ เราก็เอาเจ้าสปาร์คมาต่อภาษีครับวันนี้ เดี๋ยวจะมีสาวๆให้ดูนะครับ ว่าเราต้องผ่านหน้า วิทยาลัย อาจจะมีสาววิไล เราจะพาทุกคนไปดูนะครับสาววิไล น่าจะมีนะครับเพราะว่า ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เห็นเด็กวิไลขับรถกันว่อนอยู่ครับ ปกติน่าจะมีนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูสาวนะสาวจะมีไหมสาว ถึงหน้าวิไลแล้วครับ ทำไมดูโล่งแท้ โอ้ ลูกสาวขับรถกลา ไปเรื่อยๆครับผม แถวนี้เป็น สวนอ้อยสวน ยูคาไปหมดแล้วครับ เมื่อก่อนยังเป็นป่าอยู่เลย ก็จะมีแต่ป่าครับผม ที่ตรวจตลอ เปิดหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะ8 โมงนะครับ มาดูครับ ที่ตรวจตลอเปิดหรือยัง คุณทรัพย์ เปิดหรือยังเนาะเปิดหรือยังเปิดหรือยังเปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ สถานที่ตรวจสภาพรถคุณทรัพย์ ต่อทะเบียน
ตรวจสภาพ
ครับผม
พรบ
แม่น
ภาษีไปต่อเอง
ครับเดี๋ยวภาษีผมไปต่อเอง ครับ เราจะไม่ ถ่ายทำตอน เขาปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ